โอ้โห โตพอดีเลย สำเร็จครับอีกแต้มหนึ่งครับผม อีหลีเด้นี่ พุ่นน่ะกบอยู่ในท้องมันพุ่น เขาบักลึก เบ็ดอ่ะ
ต่อคำหยาบ
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้มาพอกับส่องเดอะบอยบ้านนาครับผม เขาก็สิมาใส่ เบ็ดกบครับผม เนี่ยผม <laughs> มาป่านายครับผม ผมสิว่าใส่เบิดดอกใส่ประมาณสิบหลังพอครับผม เพราะว่าผมใส่ครั้งแรกใส่ท่านได้เป็นครับ มาเบิ่งครับไปใส่ได้บ่ ขุดก้อนหันตอนแรก เฮ็ดหยังก่อเขาเอิ้นเฮ็ดหยังมันก็วะ เฮ็ด
เห็นหาง
เฮ็ดหาง
เห็ดฟอมัน
เออเฮ็ดหยังก็บ่รู้ล่ะครับ เนี่ยผมผมสิเฮ็ดหม้องนี้ ลองเบิ่งว่าสิมีบ่ ไปครับผม เดี๋ยวผมเฮ็ดฐานเรียบร้อยแล้วครับผม บ่รู้ว่าเนี่ยจังซี่บ่ผมมาใส่เทื่อแรกเลยนี่ เบิ่งครับ การใส่เอีย ไม่ไกลก็ได้ ตอนหายใจเห็นหยัง เอาเอา เบ็ดผมก็เฮ็ดเองครับผม ผมไปเบิ่งใน YouTube มา เขาเห็นสีผมก็เลยอยากเฮ็ดน้ำนะ ผมเห็นมันดิ้นแนวแนวแนวดี จังสี่บ่วะ จังสี่ล่ะ ไปครับผม ไปต่อครับ เออเดี๋ยว นี่ครับหมองที่สองครับผม นี่ปักเลยครับ ว่าให้มันบืนไปไกลครับผม มันมุดได้บ่ฮึ ขันบ่เอาปากมันออก ชี้เดือนยัง ได้ดอกมั้งเนาะ ซ้ำนี่แหละ เอาปากมันออกยังไงบ่ เด็ดปากมันออกยังไงเบิ่งกัน เพราะไอ้มันบ่หมุดดิ้นดิ้น ไปครับผม มาครับผม มาเอายามกบกันครับ
มองไปไกลๆ
ว่าสิได้ยักโตบ่ซั่นเนาะ คันได้ยักโตหนึงก็ถือว่าสำเร็จแล้วครับผม ฮิ แม่นบ่นั่น
เมียนเมียนเมียน
ถือกเสย <laughs> กบน้อยถือกเนาะ
ถึกถึก
ถือกบ่ คุบคุบคุบเอาก่อนละขั้นตอนแรกถือบ่ถือก ถือกครับผม
สำเร็จสำเร็จ
<laughs> ดิ้นดิ้นกูบอกแล้วเป็นไดเป็นได เออฝีมือวะเที่ยวแรกอ่ะเอาจับจับใส่
ถือนี่อยู่ เราไม่อยากใส่ว่าหลาเจ็บหัว
เอามึงก็เอาไว้ในผ่าผ่ามุงกันก็เลยจ้ะเออ โอ้
ตัวหน่อยวะ
สำเร็จด้วย แต่ว่ามันทันได้ใหญ่ว่ะตัวน้อยอยู่ บุ๋ยเอามือออกว่า ขันใส่ไว้มันสิกินอีกบ่วะ โอ้เด็ดหอดโตไปเลย กูเลยบ่ฮะกูเลยเนาะ
ก็ได้ใส่อีกก็ใส่ได้นะ
เอาสำเร็จแล้วไหมตัวหนึ่งไหม
กูเลย
ว่าใส่เถื่อแหลกไหมเออได้เออล่ะ
กูเลย
แก้วไปครับผม ไปเบิ้งหลังต่อไปครับ
ก็คู่เรือล่ะถือไม่น่ะผู้ใดถือมาวะ
ยังว่าบ่ต้องถือมา
เราไม่ได้ถือมาเด้
เอ้า
รุด
บ่ถือ
เรือมันกัดขาไป
บ่รู้ว่ะ
กินเดียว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 อยู่
โอ้ดินแนวแนวแล้วก็เดาแนวแนว
<laughs> แล้วก็ดุดแล้วก็ดุดออก
<laughs> หลุดเลยพี่น้องเอ้ยมัน ตายไป บ่เป็นหยัง ไปต่อ เอาเขาใส่หลายหลังอยู่เด้เนาะ ท่านได้สุดเขียดอยู่
ตายหมดแดง
อู้ว่าแล้วหมดแดงมันสิกินว่ะ กูเลยหลังนี้ ไปหลังสุดท้าย เห็นว่าก็ได้อยู่ดอกตัวหนึ่ง
บ่ตาย
มันคือบดิน <laughs> หมดเต็มอยู่ ถึกตัวเดียวนี่บอกเฮา
จะค่อยเดินที่โดนหาเอาเฮ้ยเฮ้ย
ไปใส่ละ ไป
ที่โดนหา
มาครับ มายามต่อยามสองครับมือ แรงในแต้มหนึ่งครับผม เมืองหลังแรก ถือครับผม ถือครับ โอ้ ตัวพอดีเลย สำเร็จครับอีกแต้มหนึ่งครับผม ใส่ประมาณสิบหลังซ้ำครับผม ไอเตียมันถือเด้
บ่เอาใส่เข้าไปโหลด
ปดปดมันจะเจ็บปาก
ระวังมันหลุดเด้อ
อะไร
กบมันสิหลุด
แก้ว แก้วครับผม <laughs> แต้มแรก ของเสาร์นี้ หลังที่สอง เหยื่อหายครับผม
ไม่บาดมันเลย
ย้อนหมดแดงเลยเนี่ย <laughs> เนาะ ไปครับไปเบิ่งอีกหมองนึงครับ หมองนี้เบิดแล้วเบิ่งครับผมหมองนี้ สงสัยงูมากินเบ็ดครับโอ้ งูมากินกบ อีหลีเด้นี่ พูนน่ะกบอยู่ในท้องมันพุ่นเข้าบักลึก เบ็ดอ่ะ
ต่อคำหยาบ
<laughs> กว่ากูสิได้ โอ้สามารถใส่เถื่อแหลกก็ได้งูเลยตัวนี้
งูอย่างเนี้ย
บ่หมานเลยว่ะ
งูอย่างไร
งูป่านี่แหละ
หัวมันคือไงไง
ป่ามันฉีกบ่ โอ้ย พูดน่ะมึงเบิ่งหมากเบ็ด
บอส
ปากอยู่เพีย มึงเห็นตัวเนี่ยกบเพื่อคักแล้วนี่ อุตส่าห์สำเร็จอีกเบ็ดหนึ่งไหม ดึกถิ่มเลยบ่เฮา ปลดบ่ได้ดอกปากจนฉีกเบิดแล้วงู
นั่นทิ้งรถได้
โอ้ ถือกบ เสียดาย ไปไปไป ปล่อยซะปล่อยปล่อย ไปเฮาต่ออีกหลังเฮา ยับหลังก็ไทยเบิดแล้วครับผม โอ้ยได้ตัวเดียวก็ถือว่าดีอยู่โอ้ ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง เดอะบอย บ้านนานะครับผม ไปครับผมกลับบ้าน